สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ วันนี้กินแซ่บๆกับสามมาดามจากสวีเดนค่ะ
อีสานสวีเดนนะคะทุกคนสวัสดี
นุชนภานะคะ
เดียวค่ะ
ค่ะ
นางไม่ได้เป็นแขกนะคะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จทุกคนผมยาวเลยขมวดผมไปก่อนจะมากินหมูกระทะค่ะ
เรากินหมูกระทะค่ะฝีมือพิมพ์ชนกค่ะชีวิตสาวไทยในสวีเดนนะคะ
อีกแล้ว
ซึ่งพิมพ์ชนกจะเดินทางมาสวีเดนปีละ1ครั้งในช่วงหน้าร้อนทำของขายปลา น้ำพริกนรกนะคะปลาแดดเดียวไส้กรอกกุ้ยเธอฉันขอกินเถอะฉันอยากชิมมากเลย
ลองเลยค่ะ
อ่ะรีวิวค่ะรีวิว
ไส้กรอกของนางนะคะซึ่งสูตรเด็ดนางมีสูตรแบบ น้ำลายฉันไหลทอดแล้วมันไม่แตกค่ะทุกคน
Oj.
ลูกตะโซ
Har du ringt Jerry och berättat?
Jag måste äta först.
Nush.
Äta, äta.
ไส้กรอก
Vi går 10 kilometer och 13 000 steg.
<laughs> แอบตะเมีย
10 kilometer.
ตอนนี้เราลงมา จากเขาค่ะ
Eller jag har gjort det, ni har gått ner.
คือทุกคน สภาพหิวมากเลยนะ
Mer.
คะวันขอชิมไส้กรอก
För jag har stått och väntat.
ก่อนเลย
Du har inte sett jag och Kim Chanok
เธอ
Nej, nu andra skogen. Sista skogen.
แซ่บมาก
Ja?
พริกสดเลยต้องพริกสดเลย
ถ้าเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้นะจะเปรี้ยวพอดีอร่อย
Jag blev helt
Varsågod.
มันต้องได้พริกสด
Sjunga.
ค่ะทุกคน
Vi sjunga i skogen.
Ja, ni sjunger i skogen. Det är bra, ni håller björnen borta.
แล้ว
Tomorrow we gonna be rich.
อีมอรอนลิกเลยเหรอ
Imorgon alla rich.
ผักอะไรก็กิน ได้
Finns det en annan tallrik? Jag vill ha soppa här.
คานุโกแฮมปะ
แฮมตาวะ
En liten tallrik.
อะไร
Jag vill ha soppa här.
กูยีกว่าต่อพ่อมึง
Oj.
เธอสาหร่ายทะเล
อันนี้ไลฟ์เหรอ อ๋อวิดีโอใช่ป่ะ
ทำคลิป
เมื่อกี้เขาเพิ่งจะบอกไอ้นี่ไง
Tack ska du ha.
พิมพ์ชนกโต๊ะกระจาย
เธอ ฉันกินกับพริกสดแล้วก็
อร่อยไหม
เข้ากันมากๆ
อืม อ่ะคนละห่อค่ะ
พิมพ์ชนกนะคะเขาจะทำขายค่ะก็ คือติดตามได้ในชีวิตสาวไทยในสวีเดน by พิมพ์ชนกช่อง YouTube ก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้องก็ ติดต่อขอซื้อได้ซึ่งวันนี้นั่งอ่านข้อความที่พิมพ์ชนกได้รับนะคะมีแต่คนชมว่ากินไส้กรอกมาไม่เคยอร่อยแบบนี้นะคะซึ่งคนไทยในสวีเดนนะเราจะหาซื้อมีคนไทยทำขายเยอะค่ะแต่มันต่างกันตรง
เยอะมาก หลายเจ้ามาก
รสชาติ
ที่ทำขายอ่ะ หลายเจ้ามากฉันยังไม่ได้ชิมไส้กรอกเธอเลย
อร่อยจริง
มันต้องกินร้อนๆเออ
อุ่นได้แต่ฉันหิวฉันกินได้เลย
เออกินไปเลย
ร้อนอร่อยมาก
Oj.
แซ่บมาก
กินน้ำซุปให้ มีแฮงก่อน
Vi sova tidigt idag.
ทีแรกฉันคิดว่าฉันจะชิมให้ผู้ชมดูเฉยๆปรากฏว่า
Ja.
กินหมดท่อนเลย
Imorgon då måste jag köra också.
ส่วนตอนนี้มาดูหมูกระทะค่ะทุกคน
Imorgon.
Pimchanok pussar mig här alltså. Det är bra.
ซึ่ง
Jag kör snabbare hemma.
พิมพ์ ชนกทำน้ำจิ้มเองนะคะ ทำน้ำจิ้มเอง
<laughs>
เดี๋ยว
ขายน้ำจิ้มด้วยแหละแต่นางอะไม่มีเวลาช่วงนี้แล้วเราก็ทำนาง หมักหมูมานะ
Jag gillar Pimchanok pussar.
คะ แซ่บมาก แล้วดูค่ะสีหน้าคนหิวโหยออกมาจากป่า
หิวมาก
แต่ละค
Vänta, ställa Pimchanok
น
Hon
hon är hungrig.
är hungrig nu.
Ja, hon är hungrig.
อืม หีโอดโอ้ย
Åh, vad gott.
ตอนนี้ก็จะเริ่มกระเด็นนะคะทุกคนโอ้ยอร่อยมากเธอเราไม่ได้ปั่นพริกนะวันนี้
เออไม่เป็นไรอร่อยแล้ว
ฉันกินกัดพริกสดเลย
วันนี้เรา วันนี้เราหิวมาก ทุกอย่างเราเห็นอันนี้
อันเนี้ยสุกแล้วแต่ให้เขากับ
อ่า อร่อยไหม
อร่อยมาก
2 kilos.
อืม
3 วันจะหมดอ่ะ
Amazing.
You eat in the morning?
ลูกชอบมาก
No. Only when I make waffles.
เอ อ
My kids like
อืม
breakfast waffles.
Yeah.
So they put Nutella and then this blueberry jam on top.
อืม
อร่อยมาก
Amazing.
อร่อยมาก
เดี๋ยว
Oh.
อร่อยมาก
อร่อยมากมาก
Yes.
<laughs> อร่อยมาก Varför du inte lära
อร่อยมาก
ใครใส่หมูต้มไอเดียดีนะ
mig?
ฉัน
ฉันได้กินแล้วด้วย
เออกินไปมันหิวนะเธอจะกินก่อนจะชิ้นหนึ่งให้มันได้แบบมีโปรตีนจะคำหนึ่ง
อืม อืม อันนี้เราลืมใส่เมื่อวานเธอ
วันนี้ผักเยอะ
อืม เอาน้ำแต่น้ำซุ
นี่นะคะ
ปที่เราต้มจริงจังกับน้ำซุปอันนี้เมื่อวานอร่อยกว่าเด้อ
เธอ มีพริกสดไหมฉัน
มี
ขอสัก
สอง
เอ๊ะ
4 เม็ด
สามเม็ด
เมื่อวานนี้ชิตาเกะยังเหลืออยู่ไปไหนแล้วนู่นไงในถุงชิตาเกะนั่นน่ะ อยู่ข้างบนเธอเยอะมาก
เนี่ยเหรอ
อืม
อันนี้บอก
อืม
ฉันกัดเอาเลยแล้วก็กินแบบนี้แหละเนาะโอ้โห
เออเออเองกินอย่างงี้แหละคนเขมรกินอย่างงี้แหละจิ้ม เก็ตกับจิ้มกับกะปิ
อืม
ใช่ VR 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 นี่นะเอ้ยเฮ็ดชิตาเกะนี่หน้าตามันคล้ายๆเห็ดขอนสนเนาะคล้ายๆเห็ดขอนสนอยู่นะเธอ เขาบอกว่าเห็ดขอนสนอร่อยมากแต่ฉันก็ไม่กล้ากิน
อร่อยมากฉันกินแล้ว
เธอกินเหรอ
ใช่อร่อย
อร่อยมาก
เขาบอกว่าอร่อยที่สุดอร่อยมาก
ใช่
จริงจริง
หอมอร่อยมาก
ๆแต่เขาบอกว่า
มันจะหอม
ทำไมเขาบอกว่ามันมีพิษสะสม
เออไม่ฉันถามพี่อ้อยที่เขาทำเพจแล้วเขาบอกไม่ได้มีพิษสะสม
ไม่มีใช่ป่ะ แค่มันท้องอืดใช่ไหมถ้าแบบไอ้นี่
ใช่แค่ย่อยยากเขาก็เลยแนะนำว่าไม่ควรกินแต่ไม่ได้หมายความว่า
อืม ฉันเห็นเป็นกอกออยู่เธอเอ้ยแถวบ้านฉันอะ
เออนั่นแหละปีที่แล้วฉันก็เห็นปีนี้ฉันไม่เห็นเลย
มีแต่คนบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยจริงๆทำแหนม
ขอนสนน่ะ
เห็น KPP นางไปเก็บแล้วนางกินนางบอกอร่อยที่สุดเลยตั้งแต่
นะ
ใช่
นางกินมานางบอกว่า
มันจะ
มันหอม
อร่อยมาก
กรุบกรุบ
มันกรุบกรุบ
อืม
มันคงจะคล้ายๆแบบนี้ไหม
โอ้ยเธอมันอร่อยจริงๆ
ใช่
คราวที่แล้วฉันก็แค่ลองกินแล้วฉันก็พูดในคลิปด้วยว่าโอ้ยฉันเสียดายมันอร่อยมากฉันขอบอกเลย
อืม ปีนี้เธอก็เก็บใหม่สิ
ไม่มีแล้วอืม
ไม่มีดิ
เอามันจะมาช่วงไหนวะ
มันมาตอนต้นฤดูเลย
ใช่ มันแล้วแต่ปี
บางทีฉันเห็นขึ้นเป็นกอเป็นกอเป็นกอเลย
อืม
แต่ฉันไม่เคยได้ไม่เคยฉันไม่เคยกินสักทีเธอ
ตอนอ่อนอร่อยมาก ต้ม30 นาที โคตรอร่อยอ่ะ
อืม
มาค่ะพี่ๆน้องๆดูหน้าวันบ้างนะคะ พร้อมละโอ้พร้อมจะนั่งกิน อะไรนะนี่พิมchanok แนะนำนะคะ ใบไอ้สลัดค่ะ ไส้กรอกอะไรนะสาหร่ายซึ่ง
ไส้กรอกปะล่ะ
สาหร่าย
มันเป็นที่นางกินน่ะบ่อยอยู่แล้วนะคะแล้วนางก็แนะนำค่ะว่ายี่ห้อนี้หอมลองดูในเมืองไทยนะคะแต่มีขายในสวีเดนค่ะ
เมืองไทยมีอยู่แล้ว
ใส่หมู1ชิ้นค่ะ
One pepper
น้ำจิ้มค่ะ โอ้ย
Thank you ชาชา
อร่อยมากอร่อยมากกินแบบยิปกินแบบที่เกาหลีเขากินนะคะเขาจะอย่างนี้เธอฉันเคยเห็นแล้วก็ตะเกียบ
อืม ใช่เขาใส่ตรงนี้เออแล้วเขาเอาตะเกียบจิ้มเข้าไปเธอลองทำสิ
ด้ามตะเกียบเออ ทำไม่เป็น
กินลำบากมากเนาะ
แค่นี้ก็ลำบากแล้ว
แต่ทำไมเวลาเขาทำทำไมเขาดูเหมือนง่ายมากเลยอะ
มันเป็นประเพณีเหมือนเรากินข้าวเหนียวจิ้มปลาร้าบองมั้ง
ใช่
อืม
เขากินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไงเธอเขากินแบบนั้น
อืม
โอ้ย
ฉันอยากนะสิ
อร่อยมาก ฟินเลยวันนี้
วันทำไมเธอเป็นคนหีแม่มึงเอ้า ทำไมเธอเป็นคนเรียบร้อยแท้อาจารย์ ซุป
Mm.
เหรอ สุกอร่อย
มีแรงเนาะไปมาเดินมาเหนื่อยๆแล้วมันซดน้ำซุปร้อน
อืม
เออ
อืม
เจอจะกินข้าวกินได้ไม่เยอะหรอกเพราะมันหมดแรงคืนนี้ลง
ๆทำไมเธอหมักหมูได้นุ่มจัง
ก็เหมือนข้าวเหนียวเราอ่ะ
อะ
เรากินแค่นิดเดียว
ใส่น้ำมันไง
น้ำมันงาเหรอ
ใส่น้ำมันงาแล้วก็ใส่น้ำมันพืช
น้ำจิ้มเธออร่อยมากนี่คือขวดแรกใช่ไหม
ใส่โซดาปะ
ฮะ แล้วใส่เสียไว
อืม
ช้าๆ
Mm.
มีติดคอด้วย
Can you share internet?
Mm.
อืม กินเลย
Not now, but later. You eat first.
ผักเริ่มเดือดปุด
Mm.
ใช่ เห็ดเริ่มอันนี้ละ
ๆอืม วันนี้ฉันก็ต้องนั่งตัดคลิป
We already have taste, so it's gonna come up easy.
So, just
Yeah. What here then?
เอา
dragon,
จ้ะ
I think
เอาจ้ะ
dragon something.
yes, it's coming.
อืมไม่เก็ตอืม
Thank you, thank you.
Spindel. Det var mycket spindel. Mm.
อยู่แค่หม้อหมูกระทะกันค่ะพี่ๆน้องๆโอ้ยอย่างแซ่บมาเด้อ
อร่อยมาก หิวมาก แซ่บมาก
อุ๊ย สดน้ำก่อน
อืม ปูขอน้ำจิ้มแหน่ ราดบนผักเลย
เสียดายนะพี่มนต์ไม่ได้มาด้วย พี่มนต์น่ะก็เดินอืดนักเด้อเห็นยังนั่นอ่ะ
โอ้
เดินได้ทั้งวัน
จะไปเล่าให้แกฟังแกคงจะโอ๊ยปีหน้าคงจะอยากเนาะ คนชอบ
เดี๋ยวแกก็ดูวิดีโอ
อืม
แกอยากเจอเยอะๆแบบนี้แหละ
แกอยากมาแต่ว่าไม่มีใครดูลูก
ลูกอายุเท่าไหร่อ่ะ
หลายคนอยู่สามคน
เรียงกันด้วย
หลายคนเลย
อ๋อเธอ
แล้วทีเนี้ยเวลาคนนี้ต้องไปเตะฟุตบอลอีกคนนึงต้องไปทำกิจกรรมอันเนี้ยพ่อไปส่งคนนี้แล้วคนนี้ต้องอยู่เฝ้าบ้าน
อ๋อ
แม่ก็ต้องอยู่ดูนะ
อืม
ก็เลยมาไม่ได้
เอาค่ะ
อืม
เอาแล้วเธอล่ะ
อุ๊ยขอโทษ sorry
แกไม่กินเหรอ
กินสิเดี๋ยวฉันเริ่มใกล้แล้วไง
อ๋อใกล้ถึงฝั่ง
ฉันก็เลยเป็นคนใจดีมาก
เออ
ใช่
มาอีกแล้วมุกนี้
ขอบคุณมาก
เราค่อยกินละทีเนี้ย
ประเทศบุรีรัมย์เขากินแบบนี้
เหรอ
แต่ไม่มีพริกเขาก็เด็ดกินสดๆเลยประเทศบุรีรัมย์
ใช่ กัดเลย
เหรอ
อืม ฉันก็ไก่เหมือนกันเธอไก่จะถึงฝั่ง
อ้าว
กินเลยมันเธอเดินไปเดินมาไม่ค่อยได้กินเลย
มาฉันขอน้ำซุปฉันจะปรุงใหม่
Titta vad jag fick. Svarta smörgåsar.
Oh wow!
<laughs> Black.
Det var länge sedan jag såg sådana varma smörgåsar.
Jag glömde din mat också du.
<laughs>
Bra, icke så mycket svart.
Ja, det gör inget, jag tog inget med det. Förlåt.
Men de är krispiga och medliga.
<laughs> Nej, ingen problem.
Ja.
Jag så.
Krispiga och goda.
Det blir så bra.
Wow. Ja.
ฉันตักไว้ฉันก็ลืมฮะ
Jo. Titta, nej men titta, vet du vad medicinerna var?
Ja.
Mm.
Och du hittar.
Vi har inga mediciner. Nej, vi hittar inte.
<laughs> Det är här.
De ligger där, ja precis. <laughs>
Näsan är för stor. Den inte se.
เว็บ
Ja.
พิมพ์นกฉันขอน้ำแดงๆหน่อยนะ
ดูว่าอะไรไหม
Båda.
อ่ะบอกได้เหรอ
หมดแล้วมันคือน้ำอะไรวะ
รับ
เผื่อจะมีแรงกับเขาหน่อย หวานหวาน
Nej, drick vin istället. Ge henne vin.
<laughs> วินดู
Vin.
ไหน ตัก
Jo.
เลย Måste
Vill du ha vin, Sasha?
plocka mycket svamp imorgon.
Det gör ingenting.
Så.
Målet är 30 kilo till.
อืม
50 hörde jag.
เดี๋ยว
แต่มีตาไง
Alltså ihop blir det 50. 60. Oh, wow.
โอ้ว้าว
กินแค่ชุบ
Det blir nog bra.
Ja, det blir fantastiskt.
I morgon vi ska gå samman skog igen du.
สำหรับวันนี้ต้อง ขอขอบคุณ ทุกกำลัง ใจที่ รับชมมาดามบ้านนาสวีเดนผ่านช่อง
Vi ska gå hela Hungrig först och gå ner.
ครัวบ้านนา
Ska vi gå tillbaka till den här sista skogen?
เมนูเด็ดนะคะฝากกดติดตามกด
อืม
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้
Ja, du Sasha.
ทีมงานพี่ๆแอด มินและ
Så har jag det var dag.
มาดามบ้านนา สวีเดนค่ะ
Var dag.
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและ
Ja, eller hur?
คิดว่า
สวัสดีค่ะ
คิดว่าอิ่มนี่ก็คือจะ
Vi får bara höra om olika skogar, va? <laughs>
Vilken skog idag?
คุณนภาสุกแล้วเนี่ย
พอแล้วนะ แค่เราจะนั่งมองอันนี้ก่อน วันเอาดิ
Det är ändå
อืม
ให้วันเอาก็ได้ วันไม่ค่อยได้กิน
หาก่อน
schysst liksom för den skogen, det är någon som äger den.
นั่นไงหมู สามชั้น
Mm.
Den skogen, det är någon som äger den.
เอาเลยเธอ
Det är privat, tror jag. Eller hur?